อนุบาลเข้าแถวค่ะ อ่ะจับ จ้าตามได้ที่นั่ง
พี่มาที่ลูก คิดขึ้นได้เปล่ามึงอะ
ตามมา ไปเลยวิ่งเลยเฮ้ยโนมาดูเร็วๆหน่อยเดี๋ยวไปหกเลอะรถ
ลูกกินมาสองช้อน
เฮ้ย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 
ต้องไปเที่ยวลูกเลย
เอ้า
ไปลูกมา
เฮ้ยพอมาตังค์เยอะป่ะ
เอาไปให้ครูทิพย์นะคะ เอาไปให้ครูทิพย์นะคะ
แม่มันมาไง มันจะไม่ได้ไม่สนใจมันหรอก
100 บาท พระอบนี่มัน100 บาทแต่ทีนี้ไซส์มันเปลี่ยนขึ้นมาเป็นใหญ่ นี่60 บาทคือตัวนี้ เดี๋ยวไปตามมาใหม่ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้ก็ต้องเอามาใหม่ ไม่เอาอันใหญ่หรืออันนี้ เอายาวเหรอ ไม่เอายาว เอาให้ยาว เอานี่ไปเก็บมา ตัวเลย หรือยังจ๊ะ
เฮ้ย ถ่ายด้วย เอานั่นไง ถ่ายแม่คนนี้เนี่ย
ดึงออก
มีองค์เล็กอยู่ข้างบนอีก
เขามารับของคุณยายจ่ายไปเท่าไหร่นะ นี่สองอันจ่ายเลย150เหลืออันเดียวจ้ะ เท่าไหร่ลูก
ไปพระยัง ไปพระยัง
คนหนอนของพวกเขาน่ะ
ท่านอาจารย์และผู้ปกครองที่ให้โอกาสทางศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษากาญจนบุรีนะครับได้ บริการนะครับ ทราบข่าวจากทางคุณครูว่ามาจากจังหวัด ครับ ทั้งราชบุรีสุพรรณบุรี ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับว่าวันนี้จะต้อง อยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ประมาณ
อากาศนะคะพี่ต้า แรงและการเคลื่อนที่นะคะ ข้างหลังสุดนี่พี่เบน กระบวนการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกนะคะแล้วก็พี่เอนะคะพี่ตูนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานค่ะ
นี่เธอจะมาจากเมืองกาญเหรอ
นะครับเรื่องของสถานที่นะครับของศูนย์วิทยาศาสตร์ตรงนี้นะครับก็นะฮะเรื่องของห้องน้ำนะครับน้องๆหลายคนเมื่อเช้าแวะในช่วงตอนเที่ยงนี้สำหรับผู้ปกครองแล้วก็คณะอาจารย์นะครับที่เดินทางมาร่วมกับนักเรียนนะครับทางศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับเรามีห้องสมุดนะครับแล้วก็
อ๋อเธอหาทางแล้วออกมาทางริมน้ำให้ได้ จ้ะ แล้วก็เลาะทางริมน้ำเนี่ยมันเจอสะพานถาม คนข้างๆได้ พอข้ามสะพานแล้วก็
เรือรับรองนะครับไว้คอยต้อนรับคณะอาจารย์แล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะครับเดี๋ยวให้ในวันนี้นะครับ
ถามอีกนิดเดียวถึงแล้วง่าย เออ
ต้องหาข้างหน้ากันก่อนนะคะ อ้าวขยับร่างกาย